รู้ด้วยนะครับ เขามีความตั้งใจครับระดับนักรบแล้วเขมรเป็นกองทัพนะครับไม่ใช่กองโจรนะครับ เขารู้อยู่เป้าหมายที่เขาจะโจมตีเราเนี่ยเป็นบ้านเรือนประชาชน เป็นโรงพยาบาลเป็นโรงเรียน เป็นปั๊มน้ำมันเขามาพิกัดได้อยู่แล้วครับ เขาตั้งใจมีความตั้งใจว่า จะทำให้ประชาชนชาวไทยและพี่น้องชาวไทยเนี่ยได้รับความสูญเสีย จะได้ออกมาเรียกร้องบีบคั้น ให้ทหารไทย ไม่กล้าที่จะทำสงคราม แต่ผิดคาดเขมรรู้จัก นิสัยของคนไทยน้อยไป คนไทยไม่ว่าอะไรทหารให้กำลังใจ <coughs> ให้กำลังใจทหาร แววน้ำมาขวด ให้กำลังใจทหารครับว่าให้ทหารทำหน้าที่ต่อไป แม้พี่น้องประชาชนเราจะ เสียชีวิตไปหลายคนแล้วนะครับ คนที่บอกว่าไม่ควรเอาเครื่องบินรบออกไม่ควรเอา เอฟ สิบหก ออก เพราะว่า มันจะทำให้เข้าสู่ภาวะสงครามผมว่า คุณคิดผิดนะครับ มันยิงเรามันเอาจรวดยิงใส่เราเอาปืนใหญ่ยิงใส่เรา เราต้องเอาเครื่องบินรบเนี่ยนะครับที่มีอยู่เนี่ย ผมใช้คำว่าแทบจะทั้งหมดด้วยซ้ำนะครับแต่นี่เราไปแค่หนึ่งฝูงบินนะครับไปแค่สี่ลำห้าลำนะครับ ตอบโต้เท่าที่จำเป็นตามนิสัยของ สุภาพบุรุษนักรบ ต้องจัดการที่ตั้งปืนใหญ่ต้องจัดการรถถัง ต้องจัดการฐานบัญชาการของฝ่ายตรงข้ามเพื่อเซฟชีวิตประชาชนชาวไทย เพราะเขมรมันยิงมั่วไงฮะ เพราะเขมรมันยิงมั่วเราต้องเซฟชีวิตประชาชนชาวไทย หนึ่งชีวิตก็มีคุณค่า เด็กบางครอบครัวสูญเสียทั้งแม่ทั้งลูกสามคนสี่คนเลย นะครับ ท่านยังจะมาโลกสวยอีกว่า เอาเครื่องบินรบขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เรา ผิดกฎบัตรสหประชาชาติมันไม่ผิดแล้วครับเราป้องกันอธิปไตยของเราและป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุ นะครับ เพราะกระทรวงการต่างประเทศช้านะปล่อยให้ฮุนมาเน็ตมันฟ้องก่อน นะครับเขาก็ เรียกประชุมฉุกเฉินไปแล้วนะครับเขมรก็โดนลุมอีกนะครับว่าไปบุกรุก ไปเปิดศึกกับประเทศไทยก่อนแล้วแถมยิงใส่บ้านเรือนประชาชนด้วยอะไรด้วยนะครับ มันแย่ ทหารไทยก็สูญเสียนะครับแต่ว่า ทหารไทยตัดสินใจใช้ ปืนใหญ่ลูก ระเบิดคลัสเตอร์ มันเป็นลูกแตกอากาศเป็นลูกปลายครับถ้าเปรียบเทียบให้ชาวบ้านฟังง่ายๆก็ เหมือน กระสุนลูกซองนะครับลูกปลายนะครับลูกร้อยเนี่ยหนึ่งนัดเข้าไปร้อยหนึ่งแต่อันนี้มันเป็นลูกระเบิดปกติปืนใหญ่ยิงไปเนี่ยมันจะทำลายเป้าหมายที่เป็นอาคารบ้านเรือน เป้าหมายที่เป็นยานพาหนะรถยนต์ หรือฐานบัญชาการมันอย่างนั้นนะครับ มันไประเบิดตรงนั้นแต่อันนี้เวลายิงไปปุ๊บไปแตกอากาศพรึบคุมพื้นที่หมดเพื่อสังหารบุคคล เป็นหลักเลยนะครับ เห็นกองทัพออกมาแถลงแล้วนี่ครับว่าหลังจากที่ทางกองทัพไทยมีความจำเป็นต้องใช้ กระสุนปืนคลัสเตอร์ไป แต่อากาศไอ้เขมรที่ฮึกเหิม บุกเข้ามายึดภูมะเขือหวังที่จะลุกดินแดนไทยยึดเอาดินแดนไทยก็ปรากฏว่าตุยเฝ้ารากมะม่วงไปเฉพาะจุดนั้นจุดเดียวเนี่ย ถึงหนึ่งร้อยนาย นะครับถึงหนึ่งร้อยนายนะครับ ก็เป็นการ เตือนให้รู้ว่าคุณอย่ายกกำลังไม่ว่าคุณจะขุดคูเลตไม่ว่าคุณจะใส่เสื้อเกราะไม่ว่าคุณจะมาหมอบอยู่ตรงไหนนะครับ มันโปรยลงมาแบบสายฝนนะครับ แล้วไทยก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้กระสุนแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่เขมรโวยวายอีกแล้ว นะครับว่าเราผิดกฎ สากล ไทยไม่ได้เข้า อนุภาคีเครือข่ายการห้ามใช้กระสุนคลัสเตอร์ นะกระสุนลูกปลายแต่อากาศเนี่ยนะครับ สหรัฐจีนมหาอำนาจรัสเซียอะไรเขาก็ไม่ได้เข้าอนุสัญญานี้นะครับ มันเปรียบเทียบกับเหมือนสมัยสงครามโลกครับ เยอรมันกับสหรัฐ ทำการต่อสู้กัน สหรัฐใช้กระสุน ข้าวหลามลูกซองยาวธรรมดาเนี่ยครับลูกซองยาวธรรมดาเนี่ยครับลูกปลายนะครับ เข้าไป เข้าไป ต่อสู้ในระยะกระชั้นชิดปรากฏว่าเยอรมันถึงก็โวยเลย หาว่าสหรัฐใช้ อาวุธที่ทารุณโหดร้าย ไม่ได้ครับ ตอนนี้เท่าที่ผมสอบถามกับน้องๆแล้วเนี่ยที่เขายังไม่กล้าเอาเครื่องบินบินไปที่พนมเปญเนี่ยนะครับ เขากลัวว่าเราจะกระทำเกินกว่าเหตุ นะครับกระทำเกินกว่าเหตุ นะครับ เหมือนกับเราเปิดแนวขยายสงครามผมก็ไม่ว่า ถ้าเป็นผมผมทำครับผมบินไปบอมบ้านฮุนเซนครับ เพื่อจะปิดเกมถ้าไม่งั้นฮุนเซนสั่งนะครับแต่ตอนนี้มันเริ่มเพี้ยนแล้วไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันเริ่มเพี้ยนจริงๆครับ เห็นว่ามาใส่ชุดทหารแล้ว ออกมาแนวชายแดนแล้วเออขอให้ออกมาจริงนะครับท่านฮุนเซน แล้วก็ไลฟ์สดด้วยนะครับ เอฟ สิบหก จะได้ไปส่งพัสดุให้ท่าน นะครับจุดที่ท่านอยู่อะนะครับ เอฟ สิบหก จะได้ไปนะครับ ไอ้กริปเทนก็ไปได้เลยครับ ถ้าแม่ทัพฝ่ายเขาเนี่ยไม่ตุยนะมันก็ยังไม่จบครับแม่งก็สั่งไปเรื่อยเลยอาละวาดไปเรื่อยเลยนะครับ อ่าอย่างนี้ครับ ขออนุญาตเรียนเตือนพี่น้องที่อยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับไม่ต้องรอให้ทางราชการเขาประกาศให้ท่านต้องอพยพแล้วครับ ท่านเก็บข้าวของออกมาอยู่กับบ้านญาติก่อนนะครับมีลูกอยู่ในกรุงเทพอยู่จังหวัดไหนที่มันห่างไกล จากแนวชายแดนเกินห้าสิบกิโลเมตรเบื้องต้นก่อนนะครับเกินห้าสิบกิโลเมตรออกมาก่อนเลยครับเดี๋ยวจะฉุกละหุกนะครับ เดี๋ยวจะฉุกละหุกนะครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะครับ เพราะเขมรเนี่ยมันบ้าๆบอๆบทมันจะยิงนี่มันไม่ได้คำนึงถึงอะไรครับมันปล่อยมาเลย โดยเฉพาะจรวดหลายลำกล้องมันเนี่ย มันพ่นกระสุนมา คุณไม่มีมืออาชีพเลยไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยกองทัพกัมพูชากองทัพเขมร คุณมาร์คเป้าหมายหน่อยสิที่เป็นที่ตั้งของทหาร อย่าไปให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน แย่จริงๆเลยครับแย่จริงๆเลยการรบแบบนี้ไม่มีกติกาเลยเขมร มันขู่เราอีกแล้วครับว่ามันมีจรวด หลายลำกล้องที่สามารถยิงได้ไกลถึงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับถ้าเกิดว่ายิงจากชายแดนมาเนี่ย มันจะไกลมาถึง โคราชเลยนะ นะครับโคราชเลยนะครับ ถ้าเขมรใช้อาวุธอันนี้มาเมื่อไหร่นะครับ ไปให้เขาเบาหน่อยสิ เขาเปิดเสียงดัง เมื่อกี้ เอฟ ซี เขาเปิดฟังอยู่เสียงดังแล้วมันก้องสะท้อนเข้ามานี่
ทหารเหรอ
ถ้าเกิดเขมรใช้ไอ้ พี เอส แอล ศูนย์สาม ที่ยิงได้ไกลหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรหรือหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรปั้งเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ กิฟเพนต้องไปบอมบ้านฮุนเซนเลยครับ ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศครับเราต้อง save ชีวิตประชาชนคนไทย ทหารไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนั้นเลยแม่นยิงมามันต้องการทำลายชีวิตประชาชนคนไทย คนชั่วๆอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้หรอกครับ ท่านต้องตัดสินใจครับ กระทรวงการต่างประเทศก็ชี้แจงไป ปะทะกันเราพยายามต่อสู้เท่าที่จำเป็น เพื่อไม่ให้สถานการณ์มันรุนแรงเพื่อปกป้องอธิปไตยปกป้องชีวิตประชาชนคนไทย แต่มันโจมตีเราไม่เลิกมันเริ่มก่อนทุกครั้งนะครับ วันที่ยี่สิบห้ามันก็เปิดก่อน ยี่สิบสี่มันก็เปิดก่อนวันนี้มันก็เปิดก่อน นะครับมันมีพยานหลักฐานที่กระทรวงการต่างประเทศจะเอาไปฟ้องชาวโลกฟ้องสหประชาชาติได้ แม้แต่คลิปของทหารเขมรเองที่โพสต์ลง นะครับ ว่ามันเปิดก่อนน้องๆตามนะ ภาพข่าวหลายๆภาพข่าว